มาสายเชนะอีดอกไปไหนมา
เออแต่งหน้า มันเรื่องของฉันแต่งหน้า เดี๋ยววันนี้ไปไหนวะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เขายังไม่บอกแต่ว่า
เฮ้ยแต่ฉันมาเดี๋ยวมาก่อนเลยยะ
มาก่อนจ้า
หน้าหลับหน้าฉันเท่ากันนะคะเช้าเช้าเนี่ยฉันก็เตรียมพร้อมนะคะ
อ้าว นี่ฉันแต่งหน้ารอหล่อนนะอีดอกไม่ต้องมาแต่แต่ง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 
เดี๋ยว แต่งเองเหรอ
แต่งเอง
ปกติแต่งให้เพื่อนทุกเทป
ก็วันนี้หล่อนมาช้า
มันไม่ใช่เหตุผลแป้งว่าจะมาช้ามาเร็วมันก็ต้องแต่งให้เพื่อนถ้าเพื่อนไม่สวยขึ้นมาแป้งจะทำไง
เอาได้เดี๋ยวกูแต่งให้เออ
เออกูแต่งเองก็ได้ไม่เป็นกูแต่งเองก็ได้
ลงแป้งหรือยัง
แล้ววันนี้ไปไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เขายังไม่ได้บอกแต่ว่า เอาไงดีอ่ะ เขาว่าเอางี้เขาให้ให้เราเลือกเขาให้
เลือกระหว่างเดี๋ยวเราเลือกได้ด้วยเหรอวะ
ได้สิจ้าสวยเอาปานี้เป็นเซเลบเขาให้เราเลือกเว้ย
เออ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  ระหว่าง
ไม่ก็แบบว่าวันนี้อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
นี่แป้งเบอร์อะไรไหมดำดำ
ไม่รู้ไปนะสีตาอี
อ่ะตกลงให้เลือกระหว่างอะไรกับที่ไหน
ก็ อ่ะมาพอดีนั่นข้าวหล่อนค่ะ
พี่แป้ง ฝากจุดธูปจุดเทียนให้พี่มีนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว อืม
ไม่มีทูบค่ะน้องต้นรัก
เอ่อ
ข้าวฉันมาก่อนฉันกินเรียบร้อยแล้วอีดอกแดกรีบแดกรีบแต่งหน้ารีบไป
อ๋อ
เป็นไง
กูแดกมาแล้ว วางก่อน
ก็เอาไว้นั่นแหละ
เอาให้หน้าพร้อมก่อน เออ สรุปกูยังไม่รู้เนี่ยไปไหน
แต่งให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวเขาก็มาบอก
เดี๋ยวสิฉันไม่รู้ว่าฉันไปไหนฉันจะรู้ว่าฉันต้องแต่งตัวยังไงถ้าเผื่อจะแต่งชุดว่ายน้ำวันพีซมาแล้วโซ location ของเราเนี่ยคือดรีมเวิลด์ล่ะ
เดี๋ยวชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ
เออ
ไปแบบไปเล่นกีฬาไหม
เออ
เพราะถ้าเกิดเราไปเล่นกีฬาเนี่ยเราก็จะเจอผู้ชายหุ่นดีๆแก
เอออุ้ยเออเออ ไปไหน
อ่ะแล้วต้องขึ้นอยู่กับว่าหล่อนหล่อนเนี่ยอยากเจอผู้ชายแบบว่าที่เล่นกีฬาประเภทอะไร
ชอบ ฉันชอบกล้ามกล้ามใช่ไหมกล้ามกล้ามแล้วไม่ชอบกล้ามฟิตเนสด้วยนะต้องเป็นกล้ามธรรมชาติ nature เลย ต้อง
ว่ายน้ำไหม
มวยจ้า
ว้าย
เดี๋ยวแต่ฉันจะ request อย่างนี้ใครจะพาฉันไปจริงๆหรือเปล่า
ก็ไปกันเองไงให้กล้องตามเราไป
หรอวันนี้เราไปเองใช่ไหม
โอเค ไปเอง
โอเคจัดมาจะได้รู้ว่าตุ๊ดตะลอนทัวร์จริงไปเองจริงๆไม่มีรถตู้พาไปเนี่ยจะเป็นยังไง
ไปเลย
มึงทำอะไรอ่ะ
ฮะเออมึงพูดจริงมากอีเด้อ
โธ่
ไปรีบแต่งหน้ารีบแต่งหน้าเลยฮะ
เดี๋ยวที่แต่งชุดอะไรกูรู้แล้วมึงแต่งเป็นอะไร
ก็จะไปไปค่ายมวยแล้วก็ต้องแต่งโปโปนิดนึงสิจ๊ะ
หล่อนคิดว่าสารแรกของหล่อนโปโปนักมวยจะเอาเหรอจ๊ะฉันบอกเลย
อุ้ย
ฉันทำ research มาแล้วว่านักมวยส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
เขาชอบแม่ยกเงินเยอะๆวันนี้โก จะเป็นแม่ยกนักมวยให้มึงดูแล้วจะรู้ว่ามึงกับกูใครอยู่ใครไป
โอเคไปกัน
เจอกันแน่ค่ะท่านผู้ชม
งั้นก็แต่งเองอีดอก
อ่ะตามแม่มาเลยค่ะลูก
คุณแม่คะที่มันที่ที่ไหนคะอะไรยังไงทำไมลึกลับซับซ้อน
ที่นี่ วันนี้เนี่ยแม่ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกแม่จะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์และลูกแม่จะต้องเอ่อมีบุคลิกภาพที่เข้มแข็งขึ้นแม่เนี่ยจะพาลูกมาค่ายมวยเพื่อให้ลูกเนี่ยมาเรียนมวยลูกของแม่เนี่ยจะได้
ค่ะ ค่ะ
มีเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีบุคลิกภาพที่เข้มแข็งขึ้นด้วย
และที่สำคัญคือจะได้สามีกลับบ้านเป็นนักมวย
ยา
นี่เข้ามายังไม่ได้เปิดรายการเลยสวัสดีคุณผู้ชมกันไหม
อ๋อได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการตุ๊ดตะลันทัวร์นะคะ
ตุ๊ดตะลอนทัวร์ค่ะอุ้ยหลังๆหล่อนพูดยาวไม่แบ่งโซยฉันพูดเลยนะ
อ่านี่นี่สโลแกนวันนี้
อุ้ยวันนี้ฉันลืมคิดว่า
อะไร
ตุ๊ดตะลอนทัวร์ปลายขั้วเหี่ยวเยี่ยวขั้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รายการที่ขั้วหวีเหี่ยวหิ้วขั้วไปหิ้วขั้วมาค่ะ
ดีงามมากรายการสโลแกนรายการนี้
เมื่อกี้
คิดสดใช่ไหม
เอาละค่ะ
อ่ะวันนี้เราพากันมาที่
อ่ะ ใช่ค่ะ location จะเป็นทางการของเราในวันนี้นะคะค่ายมวยอะไรคะ มา location ไม่อ่านชื่ออีกไปดูป้ายเลยค่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่รู้ นี่เขามีป้ายเขามีป้ายเขามีป้าย
โอ๊ยตาย
ค่ายมวยเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
โอ้เข็มขัดสวยมากเลยอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมคะเข็มเข็มขัดเข็มขัดสวยมากเลย
โอ้ใช่เข็มขัดสวยจริงเธอ
โอ้สวยจริงเข็มเข็มขัดเข็มขัดเข็มขัดโอ้เข็มขัดสวยมาก
นี่นี่นี่
เนอะ
ถึงแล้ว
อ๋อ
พาพาคุณลูกขึ้นไปเรียนมวยสิคะคุณแม่
ค่ะและที่นี่นะคะท่านผู้ชมขาก็คือ
คะ
โรงเรียนมวยไทยเจริญทองเกียรติบ้านช่องนะคะ บ้านช่องไม่มีห้องหอนะคะ
บ้าน บ้านช่องอย่างเดียว
ใช่ค่ะนะคะเป็นไรคะลูก
ฮะ
ลูกเป็นไรคะ
ลูกอยากเรียนมวยแล้ว
ลูกคันแล้วล่ะคะถ้าลูกคันมาเลยค่ะเพราะแม่ก็คันค่ะ ธรรมเนียมของที่นี่นะคะ
นี่เธอ
อะไรคะ
เขามีดารงดารามาลงมาเล่นกันด้วยนะ
เดี๋ยวต่อไปรูปเราจะติดปิดหมดเลยค่ะ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ
มาค่ะลูกตามแม่มาเลยค่ะ
คือต้องขึ้นข้างบนเหรอคะ
ใช่ค่ะเร็วๆค่ะ
อือ
ชักช้าอืดอาด
เป็นไรไหม
เป็นเป็นนิมิตหมายอันดีมากเลยค่ะลูก
ทำไมคะ
แม่แม่รื่นค่ะ
เออแม่รื่น
ภาษาละตินเรียกว่าราดค่ะ
แม่รื่นอ๋อจะได้ลื่นไหลใช่ไหมคะคุณแม่อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะมาเลยค่ะลูก มาเลยค่ะลูก
ถึงแล้วค่ะค่ะคุณ
ถูกต้องค่ะแต่อันดับแรกเนี่ยก่อนลูกจะเรียนรู้วิชามวยก่อนลูกจะฟังกู
ลาดู
ฟังเออฟังกูก่อน
อ่าอ่าอ่า
ก่อนก่อนที่ลูกแม่จะเรียนรู้วิชาการต่อยมวยนะคะลูกแม่จะต้องไปรู้จักกับคุณครูก่อนนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูที่แม่จะพาลูกมารู้จักเนี่ยคือครูเป็ดค่ะ
ค่ะค่ะ ครูเป็ด
ใช่ค่ะครูเป็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไร
ฮะ
เป็นไร
ปักเดี๋ยวปักตัว
เหรอเออนี่นี่ลูกสาวค่ะ ลูกสาวอยากต่อยมวยค่ะครูเป็ด
อายุอะไรครับ
อยากเรียนมวย
ฮะ
อายุอะไรครับ
อายุเท่าไหร่คะลูกสาวอายุก็ย่างสามสิบแล้วค่ะ
ยังไม่ถึงค่ะ ยี่สิบเอง
ใช่ค่ะแต่ลูกสาวไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยค่ะแม้แต่ความรู้ก็ไม่มีค่ะครูเป็ดต้องเริ่ม
เดี๋ยวไปถึงความรู้ในการเรียนการเรียนชกมวยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ค่ะความรู้เรื่องอื่นก็ไม่มีค่ะค่ะไม่มีสักอย่างเลยค่ะ
อ่า
ค่ะต้องเริ่มต้นยังไงดีคะครูเป็ดอย่างนี้เนี่ย
งั้นเดี๋ยวไปจ่ายเงินที่ออฟฟิศก่อนจ่ายเงินแล้วก็อย่ามาเรียน
นี่ก็เป็นหน้าที่คุณแม่นะคะ
ต้อง ได้ค่ะใส่
คุณแม่จ่ายเงินนะคะวันนี้คุณแม่เปย์
แม่แม่ไม่พกเงินสดอ่ะ
คุณแม่ไม่จ่ายเป็นเพชรละกัน
วันนี้แม่ไม่พกเงินสดวันนี้ก่อนอ่ะ จำนำเอาเองนะจ่ายแล้วค่ะครู
โอเคได้
สอนได้ยังคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
มันไปแล้วหนึ่งชิ้น ไม่เป็นไรแม่มีอีกลูกแม่มีอีก
โอเคโอเค
อ่ะพาลูกไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ แต่ก็แต่ก่อนอื่นอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคนจะมาเรียนที่เนี่ยค่ะต้องต้องทำยังไงบ้างเอ่ยต้อง
ก็ คือต้องต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดชุดออกกำลังกายธรรมดาครับ
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดนี้ชุดนี้ได้ไหมคะครู
ชุดนี้ก็ก็พอได้
มันมิดชิดไปไหมคะ
ได้
มิดชิดไปใช่ไหมอ่ามาเลยค่ะมิดชิดไป มันมิดชิดไปชุดนี้มิดชิดไป เออ
ฮะ ก็เป็นชุดนี้ใช่ไหม อะไรคะ
คุณผู้ชมครับสถานีความรักสถานีที่อบอวลไปด้วยความรักและมุมมองแห่งการหาทางออกทุกรูปแบบเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นความรักของครอบครัวของสังคมหรือเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่พบกับพวกเราได้นะคะ
ค่ะตรงนี้นะคะแม่พ่อลูกดูได้หมดเลยค่ะนะคะเมียน้อยก็ดูได้ค่ะจะได้ไม่ต้องแย่งความรักกันนะคะใครที่มีปัญหาอะไรนะคะโทรศัพท์จดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ โด ดี้แล้วก็แม่แดงจะตอบทุกปัญหาค่ะ
ในสถานีความรักค่ะ
แล้วพบกันนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Only เออแล้ว
ต้องจับตาดูนางอ่ะ
คือแรงกว่าบิยอนเซ่แต่ก็ไม่ถึงขั้นกากา ชุดนี้ฉันให้หน้ากับผมกับท่าโพส
หิวข้าวกินเลยต่อนางเมาแมวนิดนึง
ภาษาอังกฤษค่ะ
four six four two so
หลายคนคงจะคุ้นเคยกับการทำไข่ดาว อาเจ
เหมือนเอากระเทยมาแกล้งอ่ะเอาจริง
นะคะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการชายเอาจริง
หญิงเอาจังค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาความรักครับวันนี้จะหมดไปกับรายการชายเอาจริงยิ่งเอาจังนะครับไม่มีรักเลยแล้วมีเซ็กเลยไหม
ไม่ไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าลองดูไหมวันนี้
เขาไม่ง่ายเหมือนพี่หรอก คุณจะต้องถอดเสื้อจากตัวข้างในก่อนข้างนอก
ได้ค่ะหนูอยาก
ผมอยากจะรู้เหมือนกันครับที่ผู้หญิงให้ผมถอดมันจะกล้าดูไหม
ยังมีอีกคำถามบ้างหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคำถามก่อน
โอ้ยก็ดูใกล้แล้วพี่
คำตอบคือ
วอลเลย์บอล
ผิดครับผม ขอก่อนนิดนึงครับผม
แอบมองนะ
เออครับผมอ่าเสื้อยีนออกมา
เป็นไง มันใหญ่มาก
พบเจอกันเป็นประจำวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งนะครับแล้วยังมีรีรันให้ดูกันอย่างจุใจนะครับเวลาที่ขึ้นที่หน้าจอครับ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอาล่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ ลูกลูกสาวดิฉันเปลี่ยนชุดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะยังยังนะเราต้องมารู้ทฤษฎีพื้นฐานก่อน
พร้อม
basic ก่อนนะคะเออเราถามคุณเป็ดดีกว่าให้คุณเป็ดเป็นคนอธิบายให้เราฟังว่าเออเริ่มแรกเลยเนี่ย วัยมีผลไหมครับคุณเป็ดว่าจะเริ่มเล่นได้เมื่ออายุเท่าไหร่อะไรยังไง
คือจริงแล้วตรงนี้ไม่มีไม่มีผลเราอยากเล่น มีต่ำสุดประมาณห้าถึงหกขวบ แล้วก็ สูงสุดสูงสุดตอนนี้ประมาณหกสิบสาม ห้าสิบกว่าหกสิบสาม
หกสิบสามก็ยังเล่นได้
คุณแม่คืออายุนี้ไม่มีผลกับการ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คือถ้าเกิดว่าอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ยมาที่เนี่ยมาตัวเปล่าได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มี <coughs> มาตัวเปล่าก็มาซื้ออุปกรณ์ที่นี่สามอย่างก็คือหนึ่งผ้าพันมือ
ผ้าพันมือ
มีนวม
นวม
แล้วก็ ankle ที่เขาใส่กัน ankle อ่าแล้วก็แล้วก็
อ๋อสนับ
เกิดว่ามาเนี่ยต้อง warm ตัวเองอะไรยังไง
ได้
เตรียมพร้อมร่างกายยังไงครับ
เดี๋ยวพาไปเรียนเลยไหม
อ่ะอ่ะได้เลยได้เลยค่ะ ตามมาค่ะ
ยับ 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 เสียงไม่ต้องครับ
เสียงไม่ต้องเหรอคะมันไปเองนะคะครูสัญชาตญาณ
โอเคเตะลมก็ได้เตะลม
เตะลม
เตะเตะลม
เตะอ่า
ฉันกลัวโดนครูต่อยมากเลย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเตะ ยืนอะไรอายุ
มาเลยค่ะครู
มือกว่าลูก เอายืนดูเวลาเตะเตะแล้ว
ทำไมไม่เห็นคนนั้นนะหนูเรียนนะหนูต้องดู เออ อ่ะหนูเรียนหนูต้องดูเอาเตะใหม่สิคะ อ๋อ
ใช่เตะ เตะ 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 อ่าถอย หนึ่งสอง เข้าว่าง
เป็นเป็นไงคะลูก
แม่คะ
เป็นไงคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ลูกไม่ไหวใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ครูยังไหวค่ะลูกต้องต่อ เออเป็นไงบ้างหลังหลังจากหลังจากได้ฝึกขั้นพื้นฐานแล้ว
รู้สึกว่า รู้สึกว่าประเทศประเทศชาติตอนนี้อยู่ยากขึ้น
ทำไมคะ ทำไมคะทำไมคะ
ไม่รู้ค่ะตอนนี้
ทำไมครับ จูนจูนนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็โอเคมากค่ะสำหรับครั้งแรก
เออเออเออยากไหมคะครูเป็ดปกติแล้วคนทั่วไปมาเรียนแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วเราความเป็นเลือดคนไทยอ่ะการเตะต่อยมันไม่น่ายากง่ายๆบางคนแต่ละคนก็คิดว่าเออกลัวเจ็บกลัวปวดแต่จริงๆไม่ใช่พอเล่นแล้วทุกคนติดทุกคนติดแล้วชอบขนาดนักเรียนคนมาเล่นครั้งแรกเสร็จพออีกวันก็ชอบติดชวนเพื่อนมาเล่น ถ้าเกิดไม่ดีจริงก็คงไม่กล้าชวนเพื่อนมาเล่น
ถ้าสมมติจะมาเรียนกับเขาเนี่ยเขามีแบ่งเป็นช่วงเวลาการสอนหรืออะไรยังไง
มีมีเหมือนช่วงเช้าก็สิบโมงถึงเที่ยง
สิบโมงถึงเที่ยง
ช่วงเย็นก็บ่ายสองถึงสามทุ่ม
คือตอนถ้าเกิดเรามาเรียนอ่ะสมมติอย่างหนูมาเรียนมาแก ก็เราจะไม่แยกอายุหรือว่าเรียนด้วยกัน
ไม่แยกไม่แยกคือถ้าเด็กใหม่จับเด็กใหม่ชุดหนึ่งถ้าเด็กเก่าก็ชุดหนึ่งเด็ก กลางๆใหม่ๆก็จับแยกหมด
อ๋อคือจับแยกเป็นเด็กเก่าเด็กใหม่อะไรอย่างนี้ก็มากกว่าแต่ช่วงอายุก็สามารถเรียนรู้กันได้
ผู้หญิงก็กลุ่มผู้ชายกลุ่มแยกกัน แล้วพวกเรากลุ่ม
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะ ไปทำอย่างอื่นกันเนี่ยเออเรามาคุยเราคุยกับครูแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกศิษย์บ้างดีกว่า
ลูกศิษย์
ผู้ชม
ใช่
ใช่ค่ะใครดีเอ่ยคนนี้ดีกว่าเลยสวัสดีค่ะ
ไม่คะไม่เอาลูกศิษย์ผู้ชายเหรอคะ
คุยกับคนนี้ก่อนมาสิลูกลูกวันนี้ลูกศิษย์ผู้ชายเยอะคุยกับผู้หญิงหน่อยมีน้อยสวัสดีค่ะ อ่าแนะนำตัวนิดนึง ให้กล้องเลยค่ะ มาเรียนที่นี่นานแล้วยังคะ
สองครั้งครั้งนี้ครั้งที่สอง
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
แสดงว่าครั้งแรกมาแล้วติดใจอะดิ ก็เลยมาครั้งที่สองนะคะทำไมอะทำไมแบบว่ามวยมีเสน่ห์ยังไงทำไมแบบว่าเราถึงเริ่มต้นมาเรียน คนนี่ผู้ชักชวนมา อ๋อมาด้วยกันเออออกกำลังกายมีกีฬาอย่างอื่นตั้งเยอะแยะที่แบบว่าผู้หญิงจะแบบนิยมไปเล่นกันเช่นแบบไปเต้นแอโรบิกตามหน้าห้างสะดวกซื้อหรือว่าสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมทำไมถึงแบบว่าต้องเป็นมวยคะ
มันกระชับกล้ามเนื้อดีแล้วก็ได้ได้กล้ามเนื้อแบบธรรมชาติ
ได้แฟนด้วยไหมคะ
แฟนมาด้วยเลยค่ะ
ใครที่
ใส่เสื้อกล้ามสีขาว
ไหนคะ
เดินมาไหนอะเสื้อกล้ามสีขาว
อ๋อ โอ๊ยอยากคุยด้วยจังเลย สวัสดีค่ะ มานี่เลยค่ะมานี่ค่ะ ทางนี้ค่ะ มานี่เร็วมานี่เร็วคุยหน่อยคุยหน่อย ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งเหนือมากเลยค่ะ อาช่วงต่อไปค่ะสัมภาษณ์นักเรียนชายนะคะ
อ่าเดี๋ยวติดไวเลสให้นะคะ
ไวเลสให้ เฮ้ยไปผิดผิดข้าง
อะไร
ผิดข้าง อ่ะ ติดไวเลสไง
ไม่ติดเนี่ยโอเคขอโทษนะคะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมองหน้าดิฉันนะคะ
เป็นไงบ้างตั้งแต่มาเรียนที่นี่
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นครั้งที่สองของที่แล้ว
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มต้นมาได้ไงใครเป็นคนชวนคะ
อ่าคุณแฟนเป็นคนชวน
แฟนคนชวนเออ
ถ้าถามจุดประสงค์ที่มาเรียนเนี่ยคือเพื่อออกกำลังกายอย่างเดียวหรือว่าเพื่อจะอะไรยังไงหรือจะเป็นนักนักมวยอาชีพ
สุขภาพเลยครับออกกำลังกายครับ
สุขภาพ
มีมีโครงการจะเลิกกับแฟนไหมคะ
ถามนี่ถามเนี่ยเขาเรียนมวยเจ๊
อันนี้ฉันจริงจังว่ะ
ฮะทำไม
โอเคมากเลยอ่ะ
นี่ฉันว่าขอเริ่มกลัวแล้ว
เออ
เอาไปว่าแค่นี้
ไปเรียนต่อดีกว่า
ขอบคุณมากนะพี่เดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะ
แค่นี้ละ
ได้ค่ะเดี๋ยวก่อน
เหนื่อยไหมคะ
ต่อไปต้องทำอะไรต่อคะเนี่ย
เรียนต่อไหมคะ
ครูก็หายเอางี้ดีกว่าลูกมีพื้นฐานแล้วเนี่ยเดี๋ยว step ต่อไปแม่จะพาลูกขึ้นเวที ไปเจอคู่ต่อสู้จริงๆดีไหม
ฮะ
เออมันไม่เจ็บไม่กี่ที่ไหนบอกไม่เจ็บโอเคอยากดูไหมครับท่านผู้ชมอยากดูตามมาช่วงหน้าเลยนะคะเพื่อนสาวดิฉันจะขึ้นเวทีแล้วเป็นยังไงค่ะกับรายการตุ๊ดตะลอนทัวร์ค่ะ มาเลยค่ะมามาอีนี่มาเลยค่ะลูกไม่เอา ไม่เอาเลย
ต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการของเรานะครับนั่นคืออร่อยตาเหลือกถ้าสมมุติว่าอยากจะรู้นะฮะที่มาที่ไปของรายการครับแล้วก็ร้านต่างๆที่เราพาไปชิมพาไปกินเนี่ยนะฮะก็สามารถคำว่า search คำว่าอร่อยตาเหลือก
ที่ Facebook
ได้ที่ Facebook ของเรา
ครับผม
ทุกวันอังคารนะคะบ่ายสองโมงค่ะ
อร่อยตาเหลือก ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการสำนักข่าวผีนะฮะแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับกรุงเทพตอนนั้นนะฮะกลายเป็นเมืองแห่งความตายตายกันไป สามหมื่น คน
อ๋อเด็กชายร้องไห้หรือ crying boy นี่ที่ที่เด็กคนนี้อยู่เนี่ยมักจะมีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นเสมอ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กลัวตุ๊กแกมากเยอะมากเพื่อนมันก็เฮ้ยด้วยความไม่กลัวจากการฆ่าผมเลยทำไมเพื่อนผมเนี่ยมันมันเก่าเลยมันทั้งคืนเลยวะมีคนอ่ะนั่งแบบนั่งยองๆอยู่ที่ปลายเตียงมันนะครับแล้วก็แบบเหมือนจับลูบคลำเลีย ตรงที่มันเกาอ่ะ
ไปอาบเพราะอยากได้แบบเรียวกังสมัยโบราณก็ไปนอนกันพอนอนเสร็จปุ๊บกลางคืนชุดกิโมโนครับ หน้าสีขาวผมเปียกอย่างนี้ฮะ
ในรายการสำนักข่าวผีนะคุณผู้ชมก็ติดตามรับชมได้นะฮะทุกวันเสาร์ห้าทุ่มนะฮะเรามารวมพลกันตรงนี้นะฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thailand Only เออแล้ว
ต้องจับตาดูนางอ่ะ
คือแรงกว่าบิยอนเซ่แต่ก็ไม่ถึงขั้นกากาชุดนี้ฉันให้หน้ากับผมกับท่าโพส
หิวข้าวกินเลย
ต่อเลย
นางเมาแมวนิดนึง
ภาษาอังกฤษค่ะ
four six four two so
หลายคนคงจะคุ้นเคยกับการทำไข่ดาว อาเจ
เหมือนเอากระเทยมาแกล้งอ่ะเอาจริง
นะคะ
คุณผู้ชมคะและหลังจากที่ลูกสาวของดิฉันนะคะได้ฝึกปรือวิชามวยไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราต้องให้เธอได้ขึ้นสังเวียนเพื่อจะทดสอบสมรรถภาพความสามารถที่เธอได้ฝึกฝนมานะคะโดยในวันนี้ค่ะเรามากันที่ฝ่ายน้ำเงินค่ะคือลูกสาวดิฉันเองค่ะและฝ่ายสีชมพูนะคะคือคู่ต่อสู้ของเธอค่ะตอนนี้ลูกสาวดิฉันกระหยิ่มใจมากเลยนะคะว่าอ้าวคู่ต่อสู้เป็นเด็กแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปพบกับการต่อสู้อย่างเป็นทางการนั้นนะคะเรามารู้จักกับคู่ต่อสู้ของเรานิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ไทดี้กี่ขวบคะลูก มาจากโรงเรียนอะไรคะ พม่าอะไรอยู่ที่ไหนพม่าคะ อ๋อโรงเรียนพระมารดา อ๋อโอเคโอเค อ๋อได้ยินเป็นพม่าเรียนอยู่ปไหนแล้วคะปสี่นะคะเริ่มเล่นมวยมานานยังคะลูก ต่อยมานานแล้วนะคะคิดว่าจะสู้ได้ไหมคะอีตุ๊ดคนนี้เนี่ยค่ะ สู้ได้ด้วยคุณล่ะคะคิดว่าจะสู้เด็กเก้าขวบได้ไหมคะ
คุณก็ดูความสวยเอาละกัน
ฉันบอกเลยถ้าดูจากความสวยหล่อนแพ้เลยค่ะไม่ต้องสู้นะคะเอาล่ะเพื่อไม่การเสียเวลาค่ะวันนี้กรรมการบนเวทีพร้อมแล้วนะคะเราจะเริ่มแล้วนะคะกิ้งยกที่หนึ่งและยกสุดท้ายของลูกสาวดิฉันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ลูกสาวดิฉันนะคะ ได้เรียนรู้วิชามวยนะคะจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะใช่ค่ะหลังจากที่จุดประสงค์แรกของเธอและฉันนะคะของเราเนี่ยนะคะคือการมาค่ายมวยเพื่อจะมาแอลนักมวยนะคะ ค่ะลูกสาวดิฉันโดนสอนมวยเต็มๆเลยค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ชมรายการตุ๊ดตะลอนทัวร์ในเทปนี้แล้วนะคะ แล้วก็เกิดความสนใจอยากจะมาเรียนมวยไทยนะคะอ่ะครูเป็ดแนะนำหน่อยค่ะว่ามาที่ไหนอะไรยังไงคะ
ยิมมวยมันตั้งอยู่เส้นเลียบทางด่วนรามอินทราครับ
ค่ะ
เส้นเลียบทางด่วนรามอินทรา
เยื้องๆกับโรงแรมเอสซีปาร์คครับ
อ๋อยิงเยื้องกับเอสซีปาร์คอ่ะถ้ามาไม่ถูกก็โทรมากริ้งกรังมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรอะไรคะ
เบอร์ศูนย์สองห้าสามเก้าสามแปดหกเจ็ด
ค่ะขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะ
ก็อีกเบอร์หนึ่ง
อ่ะมีอีกเบอร์หนึงค่ะ
ศูนย์แปดสอง หกห้าแปดหกศูนย์เก้าเจ็ดเบอร์ผมเอง
ก็มาถามมาได้นะคะรายละเอียด
กันได้
ไม่แพงนะคะคุ้มค่าด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสนใจก็มากันเนาะเออ
กับกับค่ายมวย
เป็ด
ค่ายมวยครูเป็ดค่ายมวยค่ายมวยครูเป็ด
ค่ายมวยเจริญทองครับ
ค่ายมวยเจริญทองนะคะค่ะวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะท่านผู้ชม
อิ่มหนำมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับค่ายมวยของครูเป็ดนะคะ
ใช่ค่ะอิ่มมากค่ะดีดีใจมากเลยค่ะที่ดิฉันไม่คันอยากจะต่อยมวยเองนะคะค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้ยังไงก็ วางติดตามรายการเราในเทปต่อไปค่ะกับตุ๊ดตะลอนทัวร์เทปต่อไปไปไหน
ไม่บอก
ไม่บอกค่ะ
ค่ะของเราเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะน้องมีนค่ะ
น้องเป้งค่ะ
แล้วก็ครูเป็ดของเรานะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะมันขโมยกับพี่ต่อยเลยค่ะต่อยมาเลยค่ะต่อยมาเลยค่ะ